อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ที่สภ.ปากเกร็ดเนาะ ตามที่เป็นข่าวครับเด็กวัยสองเดือนนะฮะ โดนน้าเขยทำร้ายนะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับ ก็มีการ สอบปากคำน้าเขยนะแล้วก็น้าสาวที่สภ.ปากเกร็ด แล้วก็ น้าเขยยอมรับแล้วว่านะเป็นผู้กระทำน้องนะ เด็กวัยสองเดือนเสียชีวิตนะครับ วันนี้นะครับเรามาตามข่าว นะครับ กันนะครับว่า วันนี้ ตำรวจจะแถลงนะฮะ คดีนะครับ ของเด็กวัยสองเดือนอย่างไรนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราก็รออยู่นะว่า ตำรวจจะแถลงอย่างไรนะครับแล้วก็จะมีการ นำตัวผู้ต้องหานะครับซึ่งเป็นน้าเขยนะ ไปทำแผนประกอบคำสารภาพนะอย่างไรนะครับ เราก็ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่อยากให้เกิดครับเพราะว่า นะเป็นการกระทำนะกับเด็กวัยสองเดือนเนาะ เสียชีวิตนะครับที่บ้านพัก ซึ่ง ก็เป็นที่สนใจของสังคมนะครับ นะเพราะว่า เด็กสองเดือนเนี่ยนะครับนะ วันนี้นะครับเราก็อยากจะถามนะครับผู้ต้องหาเนาะว่าอะไรคือแรงจูงใจนะครับที่ทำร้ายเด็กได้นะ ซึ่ง เด็กวัยสองเดือนนะครับนะก็ยัง เล็กๆอยู่เลยนะ คอยังอ่อนยังอันนี้อยู่เลยนะครับ อะไรคือแรงจูงใจที่ ที่ต้องทำแบบนี้นะครับที่ต้องทำร้ายเด็กนะครับ อ่ะมารอติดตามข่าวกันครับ วันนี้เราก็รอนะครับการแถลงจากตำรวจเนาะ วันนี้ก็มีผู้สื่อข่าวมาหลายช่องนะครับรอติดตามกันอยู่ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสิบโมงเช้านะครับ เมื่อคืนนะครับอ่ะก็มาตามข่าวที่นี่นะ แอดก็มาติดตามข่าวที่นี่นะครับเห็นตำรวจบอกว่า นะจะมีการแถลงประมาณเก้าโมงนะครับวันนี้นะเราก็มารอกันอยู่ตรงนี้นะฮะ เพื่อตามความคืบหน้าล่าสุดนะ ว่าเป็นอย่างไร นะนี่ก็เป็นบรรยากาศครับ อ่ะมาดูกันวันนี้นะครับคดี นะ น้าเขยนะครับวัยสิบแปดปี นะทำร้ายหลานนะ วัยสองเดือนจะเป็นอย่างไรนะครับหมดสรุป อะไรคือแรงจูงใจ ให้ทำร้ายน้องนะครับ มาตามข่าวกัน นะครับที่สภ.ปากเกร็ดครับ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันครับ ระหว่างนี้เนาะ นะครับถ้ายังไงถ้ามีความคืบหน้านะครับเพิ่มเติมนะก็ จะรายงานให้ทราบครับทุกคน ระหว่างนี้ถ้าใครได้ชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube มานา สตอรี่ นะเพจนะมานา สตอรี่ เพจ Facebook นะฮะ อ่ะขอลงคลิปก่อนครับ